กองกำลังบูรพาร้องเพลงชาติไทย พร้อมชักธงขึ้นสู่ยอดเสา และปลดธงชาติกัมพูชาลง หลังเข้ายึดคืนพื้นแผ่นดินอธิปไตยของไทย ในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้วได้ครบ 100% ตามมาตราส่วนแผนที่ 1 ต่อ 50,000
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยไปทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้
ได้ทั้งมวล ด้วยได้ล้วนไม้รักสมัคร ที่ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเรือทุกอย่างชาติพลี เรื่องประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ข่าวไว ข่าวจริง ข่าวด่วน อยากรู้ทุกเหตุการณ์ก่อนคนอื่น กดติดตามช่องเราไว้เลย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวแน่นอน